มันคือมีน้ำเหรอ ถืองูดิล่ะ
โอ้ย ปอบ
ไหนบ่ใส่ ยกเบิ้งดู
อืม
เอาไปยกเบิ้งดูนะ นี่ได้แล้ว กับปู อืม ว่ามากิน ค่ะวันนี้ครัวเฟรชชี่ Food พามากลปูนี่หูหนึ่ง เห็นบ่ นี่ นี่ นี่เป็นหูแบบนี้ให้กับปู เดี๋ยวกลกัน ไม่มีหมองตั้งกล้องเลย อันนี้ก้นมาแล้ว ถึงมาเลยซ้ำนี่ หาก้นกระปู ปูนา ไปดองใส่ตำหมกฮวง กับเอาไปออมเอาไปป่นก็ได้ พอดีมาถุงหน้าค่ะ ก้นไป ให้ก้นหู้ไม้ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งของแม่ก้นนะคะก้นเองบ่มีมือจับนี่จะถือกล่องให้ นี่เขาเจ้ามาหาก้น เขาเจ้าก้นเอา ไม่ได้พูดมาก้นเอา อืม หาหูมันกัน นี่หูหนึ่ง แดดค่ะ นี่เป็นตูดหนึ่งด้วย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะ อันนั้นนะคะ เอาว่างมันกันนะ นี่ ได้แล้ว เข้ามา อันนี้งูไงอยู่มันสิบ่ตัวงานอยู่บัดนี้ นั่นนั่นฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮอดแล้ว นี่เอาว่างก่อน เว้ยนี่ตัวบางไงเลย ว่างมัน ควรนะ ตัวบักไง ตัวนี้ก็ติด โอ้นะ นี่หูหนึ่ง นี่ แม่นบ่บ่แม่นบ่แม่น อืม อ่ะ บักหลายดิเนี่ย อืมบักหลาย ไปไทยบักอยู่อันกะละมังเนาะ เดี๋ยวจะต้องไปเฮ็ดนั่นเลย หอดแล้ว นี่น้ำหอมหอดแล้วหอดแล้ว เออเออ หวานตัว นี่ข้างในเราไปเห็นหรอก อันนี้ไม่ติด หอดแล้วหอดแล้วหอดแล้วนั่นเห็นตัวเลยเดี๋ยวไม่เป่า ขึ้นนะ เห็นตัวมั้ยอืม แดดเออเออเออ นี่ สำนีละสนะบาชี ในปตอน เอาไปเฮ็ดกับข้าวเลยไทยให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะสวัสดีค่ะ